อีกแล้วหย่อนเลยชุดนี้หย่อนเลยลูก
โยนเลยโยนเลย ย่าไม่ฉีกแล้วเดี๋ยวมดเข้ามือ
เจ้า
ย่าดูดิ
ให้เจ้าดึงไปไกลๆเลยนะ
ไม่ใช่ตัวอันนี้ไม่มีมดอันนี้ไม่มีมดอ่ะ โอ๊ยโดนหน้าหมามะ ฉีกได้นะไม่มีมดฉีกได้อ่ะต้นอ่ะ อันนี้ไม่มีมด
ไป
เออจับเลยเนี่ยเนี่ยเต้นจับได้ไง
โหมากินถึงมือเติ้ลเลย กินถึงมือเติ้ลเลย
กระเด็น กระเด็นกระเด็น
ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าหย่อนให้ป๊าหย่อนให้ เดี๋ยวนะมาละตับตุ๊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 บโอ้โหโอ้โหตุ๊บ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 ปลาเล็กปลาน้อยครับ
อ่ะ
ปลาเล็กปลาน้อยครับ
ปลาก้อนหนึ่งอยู่นู่น
ปลาเล็กปลาน้อยมาละ ตุ๊บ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 ดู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 เห็นไหมมากินถึงมือเลยหรอก นะโอ้โหซบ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 เลยดังซบซบซบเลย
ไม่จับได้
ดังซบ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 เลย
เอามาให้เฮียหน่อย
ย่าระวังมดนะย่าโยนเลยลูก
ซบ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 เลย
มันมีมดนะลูก
โอ้โอ้เอาไป
มามา
มัม
ง่ายนะโอเค
เนี่ยมันมีมด เนี่ยเห็นไหมย่ามันมีมด
ง่าย
ย่าดูมีมดเดินไหม มีมดเดินอ่ะอันนี้ไม่มีมด
จะกัดมือได้เลย
มันจะกัดมือเลยเหรออ่ะ
ไปไกลเลย มันจะกัดสองคน
กัดสองคนเลยเหรออ่ะ
โอ้
เอ้ยกระเด็นลูก
อะไร ไหนอ่ะ มา
เนี่ย
ไป
โยนมาหน่อย
อะไรนะพอเลย
นี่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 
เฮ้ย
ก็ดีนะมันเป็นลูกปลามันก็มากินได้ง่ายกว่าตัว
จ้า
เออ
ใหญ่นะ
นะเฮียหน่อย
โอเคเหวี่ยงเร็วกว่านั้นหน่อยก็ได้ ระวังมดระวังมดนะลูกถ้ามดก็หย่อนไปเลยโยนไปเลยโยนเยอะๆก็ได้มันจะได้มาเยอะๆยิ่งโยนเยอะมันก็ยิ่งมาเยอะลูกโยนเยอะๆเรียกแขกเรียกแขกเร็ว
อันนี้ไม่มีมด
โยนเยอะๆมันก็มาเยอะลูกอียะระวังว่างไปแล้วกัน
ย่ามองด้วยมันมีมดป่ะหนูลูก
ไม่มีมด
ไม่มีมดหรอ
เต้นสนุกใหญ่แล้วให้กับมือเลย
ให้กับมือเหมือนเฮียดิ
ให้กับมือเลย <laughs> แล้วน้ำดีดหน้าแหละ ไม่เป็นไรลูกหย่อนไปเลยหย่อนไปเลยหย่อนไปเลยโอเคหย่อนไปเลย
มันจะไม่มาแล้ว
ก็นะ
ถ้าแดดมาเห็นเนี่ยเห็นในน้ำไหมลูกเติ้ลมองในน้ำเดี๋ยวลูกปลาทั้งนั้นเลยเห็นไหม
เห็นไหมเห็นปลาป่ะ
ลูกปลาทั้งนั้นเลยอ่ะ
ย่าไม่ต้องก้มเยอะลูกเดี๋ยวตกลงไปตรงนี้เหนียวเหนียว
ดูเลย
กันเดี๋ยว
<laughs> กิ
ย่าไม่นั่งสิลูกย่าไม่นั่ง
เจอกัน
นถึงมือเลย
ต้นระวังตก
เดี๋ยวถอยนิดนึงลูก ใกล้ไปหน่อยถอยมานิดนึง
อย่า มา
โอ้ยตุบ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 เลยตุบตุบเลย
อย่าพอเลย
ย่าโยนไปไกลๆหน่อยลูกมันมาใกล้ๆแล้วโยนไปหน่อยลูกมันลอยไปนู่นนั้น
กัดมือเดิน ไงเนี่ยเอาใหม่
โยนไกลหน่อยลูกโยนไกลหน่อยอยู่ในนี้ยังปลามาไม่ถึงลูก ย่าระวังปัว
อย่าเปียกแล้วเปียกแล้วไม่ต้องยกลูกเปียกแล้วไม่ต้องยกเปียกแล้วปล่อยเลย
โอ้ยน้ำกระเด็น
ปั๊มจอมาก